ทานข้าวอีกแล้วทุกคน
แสนอยู่เด้อ คนเบิ่งเลยนะ
กินเปรี้ยวเอฟเซอร์แล้วเมื่อกี้
อยู่กับเปรี้ยว
ทำขี้เหร่เลย
นะ
บรรลัยทุกที
ไอ้เปรี้ยวประจำแหละอย่าให้มันทาทำหน้าเราหน้าหน้าเราแก่
นี่มันแก่ที่ไหนเนี่ยมันปาก
ไหน
เดี๋ยว
กว้างสิบเมตรมันอะ
นี่นะ ยายชิหัวเราะชอบใจ
นี่คอยเบิ่งคลิปอื่นเนาะไปเอาส่งให้เจ้าเบิ่งได้เดี๋ยวดูคนสุดท้ายสวัสดีครับ
ผมก็จะได้สีช่องข้างหลังชนะครับนี่ครับ
มันไม่ทำอะไร
ป้าก็
เดี๋ยวเบิ่งวินาทีก่อนเด้อ
นะ TikTok นะปัก TikTok นะตอนนี้ครับ
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับเดี๋ยวจะเบิ่ง
ดูดูเอฟแอดมินจะมา TikTok
หน้าตุ้ยๆเลยกุ้งกุ้ง
เวลทายใหม่เดี๋ยว
อ้าวติ๊กตอก
ทายแสนใหม่เดี๋ยว
หืม
อ่ะ TikTok แล้ว
อ้า ว
เร็วๆจะกินพูดกับน้ำปลาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงบางอันก็มันไม่ได้
กินน้ำปลากินข้าวอันนี้
อืม โอเคครับมึง
ท้ายต่อนนี้เลยท้ายต่อน้ำอันมาต้องท้ายต่อน้ำปลาได้
TikTok มาแล้วทุกคน
อ้าวทำไมไม่มีอินเทอร์เน็ต
เร็วๆใส่
ขึ้น feed เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
น้ำปลา FC ฝากมาให้ป้าวันนั้นแหละ
ได้ยังจะซิดน้ำปลาแล้วนะ
เปรี้ยว
จะซิดน้ำปลาแล้วนะนับหนึ่งสองสามเอาแล้วบ่
เอาแล้ว
บ้องนี่บ้องกินน้ำปลาเนี่ย
ไม่ได้บ่
อะไรครับอะไรครับจริงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเสียงเขาแล้วครับไปดิป้าทำอะไรสิป้าทำอะไรป้า
ยายยังหูบ่
เอ้ย
ทำอะไร
เออหนูว่าหนู
ป้าทำอะไร
นี่หู
เอ๊ะร้อนอะไรวะฮะเดี๋ยวนี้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 
อืม
ไหนของพี่แอน ไหนไหน
อะไรไป
เอาละ
ป้า
แอดมินแกล้งป้า
ป้า
เรื่องไหม
เอาแล้วไง
ป้าดูนี่
เมื่อรู้ว่าต้องจ่ายเงินเดือน
ป้าดูนี่
ไหนอ่ะ
รู้ ว่าต้องจ่ายเงินเดือน
ก็ได้จ่ายเงินเดือน
ไหน
ดูดูดู
โอ้
ดูดูดูแอนแอน
เปรี้ยวฟังมันนะเปรี้ยว
เหงื่อซึเลย
ใครใครใครทำนะ
แหน่แอน
โอ้โห
เอาแล้วทุก
แอนเรา
เมื่อรู้ว่าต้องจ่ายเงินเดือน
คน
เอาเมื่อรู้ต้องจ่ายเงินเดือน ไอเอาไม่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 เผื่อมันละว่ะอันเออมันบอกว่าหรือว่าอัน
อ๋ออ๋อพี่ว่า
หรือว่าแบบ
ปิดตัวพี่หน่อย
เห็นอันนี้แล้ว
มันบอกอืม
อืม
นี่นะสีป้าเขากิน ป้ากินอะไรอ่ะ
ข้าวปุ้น
ครับน้ำจิ้มใส่น้ำปลา
เฮ้ยป้ากินข้าวโพดกับน้ำปลาผมเห็นสามจับไปนะ
วะ
สามจับไปนะเนี่ย
อร่อยนัว
เอา
อ่า ตอนนี้ก็
รู้จักกันมา นะ
จะจ่ายเงินเดือนแอดมินนะคะ แต่ว่าบอสนะคะ
อ้าว
กินน้ำปลากับข้าวปุ้นค่ะทุกคนนะคะ
โอ้โห
ที่ไหน
เศร้า
ป้าแตน
จะกินข้าวปุ้นกับ
มากเลยใช่ไหม
ร้องไห้นะ
น้ำปลา
แซ่บมากค่ะ
มันเศร้ามากเลย
เพราะว่าเงินเงินก็ไปจ่ายเงินเดือนแอดมินหมดแล้วนะคะป้าก็กินข้าวปุ้นกับน้ำปลาค่ะ
ร้องไห้
ป้าป้า
อ่ะเฮ้ยป่ะเนี่ย
เศร้าขนาดนั้นเลยเหรอป้า
เดี๋ยวต้องตาเสียงเพลงอ่ะ เอาเป็นเสียงเว้าอย่างเดียวเลย
เอาละครับ ตอนนี้ก็กำลังลงอยู่ครับ
น่าสงสารนะป้ากิน
นะพี่
อ่าขนมจีนกับน้ำปลา
น่าสงสารนะน่าสงสารป้าที่สุดเลยนะสิ
เพราะว่าวันนี้แอดมินลุมป้ามากเลย
ใช่ น่าสงสารนะครับ
ร้องไห้ใหญ่เลย
ข้าวกับขนมจีนดูดิ
ให้ใหญ่เลย
ข้าวกับน้ำปลาดูดิ
อืม
น้ำปลาเขาอร่อยนะ
หมดหมดข้าวปุ้นกิโลนึงแล้วเนี่ย
ฮะ
ข้าวปุ้นเป็นโลแล้ว
เป็นโลแล้ว
เป็นโลแล้วบอกเฮ้ย